เล่าเรื่องลี้ลับชุดที่สามร้อยเจ็ดสิบหก ธรรมนิยายอัตตชีวประวัติหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คำบอกเล่าของพระครูเอื้อนเพื่อนพระครูเจริญมีผลทำให้สมภารวัดป่ามะม่วงขำไม่ออก นายแพทย์นางพยาบาลที่มากับลูกชายนายธนาคาร ตลอดจนญาติโยมที่นั่งแออัดกันอยู่ในกุฏิต่างก็รู้สึกรันทดหดหู่ไปตามๆกัน ลูกชายนายธนาคารซึ่งได้พยายามทำตนให้เป็นลูกกตัญญูเหมือนอย่างที่โฆษณายาแก้ไอชวนป่วยปีแปกอในทีวีก็พูดเสียงตำหนิว่า ลูกทรพีแบบนี้ยังมีอยู่อีกหรือครับ ผมนึกว่าหมดยุคหมดสมัยไปนานแล้ว พยาบาลสาวจึงพูดสนับสนุนว่า นั่นสิคะดิฉันนึกว่ามีแต่แม่ทรพียุคนี้แม่ทรพีน่ะมีมากมายเหลือเกินค่ะหลวงพ่อไม่นึกว่าจะมีลูกทรพีด้วย เป็นยังไงละโยมแม่ทรพีน่ะพระครูเอื้อนไม่เข้าใจ ก็แม่ที่เอาลูกมาทิ้งน่ะสิคะท่านที่โรงพยาบาลมีออกแยะประเภทมาไข่ทิ้งไว้คนสมัยนี้จิตใจต่ำทรามลงไปทุกวัน คนทิ้งลูกเขาไม่เรียกว่าแม่ทรพีหรอกโยมน่าจะเรียกว่าแม่ใจร้ายใจดำเลือดในอกของตัวแท้ๆยังทิ้งได้ลงคอแล้วก็ไม่ได้มีแต่สมัยนี้หรอกสมัยก่อนก็มีอาตมายังต้องเลี้ยงไว้เลย สมัยเมื่อยี่สิบกว่าปีมีแม่ใจร้ายเอาทารกฝาแฝดมาทิ้งไว้ที่ประตูหน้าวัดอาตมาก็เก็บมาให้แม่ชีช่วยเลี้ยงไว้ตอนนี้อายุยี่สิบแล้ว ท่านพระครูหมายถึงพี่น้องคู่แฝดก็คือนายแดงกับนายขาวท่านไม่สนใจว่านายแดงจะนั่งอยู่ที่ตรงนั้นหรือไม่เพราะบัดนี้เขารู้แล้วว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน และทำไมถึงเรียกลูกที่ทิ้งพ่อแม่ว่าลูกทรพีล่ะคะทำไมไม่เรียกว่าลูกใจร้ายใจดำพ่อแม่ของตัวเองแท้ๆยังเอามาทิ้งได้ พยาบาลสาวตั้งข้อสงสัย ท่านพระครูจึงบอกให้ศัลยแพทย์หนุ่มคนที่ฉลาดปราดเปรื่องกว่าเพื่อนช่วยอธิบายให้นางพยาบาลฟัง หมอหนุ่มจึงถามหล่อนว่า คุณไม่ได้เรียนรามเกียรติ์หรอกหรือ เรื่องนี้อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์ยังไงล่ะ ทรพีเป็นชื่อควาย มันฆ่าทรพาซึ่งเป็นพ่อของมัน เขาก็เลยเรียกลูกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ว่า ลูกทรพี คุณไม่เคยเรียนหรอกหรือ ไม่เคยค่ะ แสดงว่าเขาเปลี่ยนหลักสูตรใหม่ ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น ไม่น่าเปลี่ยนเลยนะ ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว พูดก็พูดเถอะ การศึกษาสมัยนี้ไม่มุ่งสร้างคนดี สร้างแต่คนเก่ง คนเก่งที่ขาดความดีจึงทำลายประเทศชาติได้มากกว่าคนไม่เก่ง ปัญหาต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ล้วนแล้วมาจากคนเก่งทั้งนั้น ผมว่าการศึกษาการจัดการศึกษาของเราเน่ะล้มเหลวนะครับ หลวงพ่อ นายแพทย์ผู้ปราดเปรื่องแสดงความคิดเห็น คุณหมอพูดถูก อาตมาก็คิดอย่างเดียวกับคุณหมอ แม้ถ้าหากว่าอาตมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา อาตมาจะจัดระบบการศึกษาใหม่ โดยให้กลับไปใช้หลักสูตรเก่า ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดีมากกว่าที่จะเป็นคนเก่ง แต่ถ้าใครทั้งดีทั้งเก่งก็ถือว่ามีบุญวาสนามาตั้งแต่ชาติปางก่อน หลวงพี่ครับ แล้วผมจะได้รับการแนะนำช่วยเหลือจากหลวงพี่ไหมครับเนี่ย พระครูเอื้อนเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นว่าการสนทนาหันเหออกไปจากประเด็นที่ท่านต้องการ แล้วท่านจะให้ผมช่วยเรื่องอะไรล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม ก็เรื่องที่เขาเอาแม่มาทิ้งไว้ให้ผมตามที่เล่ามานั่นแหละครับ ผมควรจะทำยังไงดี หรือว่าจะเอาไว้ที่กุฏิหลวงพี่แทน คงไม่ต้องทำอย่างนั้นกระมัง อีกอย่างผมก็กลัวว่าแกจะมาถ่ายเลอะเทอะ คนแก่นี่เลี้ยงยากนะ กินแล้วก็ยังว่าไม่ได้กิน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ โยมรู้ไหม ท่านถามพยาบาลสาว ไม่ทราบค่ะ เป็นเพราะหลงใช่ไหมคะ คือแก่มากจนหลงน่ะ หล่อนตอบแบ่งรับแบ่งสู้ ทำไมถึงหลงล่ะ ไม่ทราบค่ะ คราวนี้หล่อนไม่ทราบจริงๆ ไม่ทราบไม่เป็นไร อาตมาจะเฉลยให้ฟัง ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจฟังนะ นี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ขอให้ตั้งใจฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติ แก่ตัวมาจะได้ไม่ถูกลูกหลานเอาไปทิ้ง ทุกคนที่อยู่ณที่นั้น รวมทั้งพระครูเอื้อน ต่างให้ความสนใจด้วยว่าไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับตน เห็นทั้งพระทั้งโยมพร้อมที่จะฟัง ท่านพระครูจึงเฉลยว่า คนที่หลงตนตอนแก่หรือว่าตอนที่ยังไม่แก่ก็ตามเป็นเพราะไม่ได้เจริญพระกรรมฐานไม่เคยฝึกสติถ้าเจริญพระกรรมฐานแล้วก็ฝึกสติอยู่เป็นประจำก็จะมีสติไม่หลงลืมไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องถ่ายแล้วก็จะไม่พูดคนเดียวหรือยิ้มคนเดียวเหมือนโยมที่ลูกเอามาทิ้งไว้ที่กุฏิท่านพระครูเอื้อน แล้วหลวงพี่จะช่วยผมได้ไหมครับช่วยให้ลูกเขามารับกลับไป พระครูเอื้อนถามอีกท่านพระครูเห็นว่าจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้ามาช่วยจึงกำหนดเห็นหนอ และได้รู้เรื่องราวความเป็นมาทั้งหมด เรื่องของเรื่องก็คือมันเกี่ยวข้องกับวัฏจักรชีวิต หญิงชราผู้นั้นเคยเป็นมารดาของภิกษุรูปนี้มาตั้งแต่ชาติปางก่อน ได้เคยพามารดามาทิ้งไว้กับบุรุษคนที่เป็นลูกของนางในชาตินี้ มาชาตินี้บุรุษนั้นจึงพามารดามาทิ้งไว้กับท่านบ้าง เป็นกงเกวียนกำเกวียนที่เวียนวนตราบเท่าที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาคร ผมช่วยแก้ปัญหาให้ท่านไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นกรรมของท่านเองท่านทำกรรมมาอย่างนี้ก็ต้องรับผลอย่างนี้ท่านอยากรู้ไหมว่าท่านทำกรรมอะไรเอาไว้ อยากครับแต่ไม่อยากให้หลวงพี่พูดต่อหน้าญาติโยมผมอายเท่าที่ฟังดูมันต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่เลยใช่ไหมครับ แต่ถึงท่านจะอยากรู้ผมก็จะไม่บอกท่าน เอ้า หลวงพี่ไม่บอกแล้วผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ท่านก็ต้องรู้ด้วยตัวเองท่านสิผมจะบอกวิธีให้ ถ้าเช่นนั้นก็กรุณาบอกผมด้วยเถิดครับว่าผมจะทำยังไง ท่านพระครูจึงบอกเพื่อนภิกษุผู้อ่อนวัยกว่า ท่านจะต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือที่ผมชอบเรียกว่าเข้ากรรมฐานท่านต้องเข้ากรรมฐานเจ็ดวันแล้วท่านจะรู้ได้ ได้ยินดังนั้นภิกษุผู้อ่อนวัยกว่ารีบออกตัวว่า ผมเข้าไม่ได้หรอกครับไม่มีเวลาเดี๋ยวโยมเขาก็มานิมนต์ไปงานโน้นงานนี้ ท่านพระครูก็รีบดักคอว่า ท่านห่วงลาภสักการะใช่ไหมกลัวว่าเข้ากรรมฐานแล้วจะขาดรายได้ใช่ไหม ขอโทษนะที่ผมพูดตรงๆแต่ผมต้องการจะช่วยท่านปัญหาของท่านในขณะนี้จะแก้ได้ก็ด้วยกรรมฐานเท่านั้นอย่างอื่นแก้ไม่ได้เชื่อผมเถอะถ้าท่านไม่แก้ปัญหาเดี๋ยวนี้ต่อไปท่านจะลำบากโยมคนนั้นแกจะกินจะถ่ายเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอยู่ในกุฏิของท่าน ท่านลองนึกภาพกันแล้วกันว่ามันจะอลเวงแค่ไหน ผมไม่อยากนึกครับแล้วก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นด้วย แต่มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนถ้าท่านไม่ทำตามที่ผมแนะนำแต่ถ้าผมทำผมสามารถแก้ปัญหาได้ใช่ไหมครับ แก้ได้แน่นอนเพราะกรรมฐานสามารถใช้แก้ปัญหาได้ทุกอย่างถ้าปฏิบัติถึงขั้น ภายในเจ็ดวันท่านต้องปฏิบัติให้ถึงขั้น ถึงขั้นไหนครับคงไม่ใช่ถึงขั้นพระอรหันต์นะครับเพราะผมรู้ตัวเองดีว่าชาตินี้ยังไงยังไงก็ไม่ถึงอย่าว่าแต่พระอรหันต์เลยแค่พระโสดาบันผมก็คิดว่าตัวเองไปไม่ถึง ไม่ต้องถึงขั้นอรหันต์หรือโสดาบันหรอกเอาแค่โสดีก็พอ เป็นยังไงครับโสดีผู้อ่อนวัยกว่าไม่เข้าใจ โสดีก็คือแค่ให้เป็นคนดีมีปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นโสดีแล้วต้องผ่านโสดีก่อนจึงจะเป็นโสดาได้ผมตั้งเกณฑ์ไว้สำหรับใช้วัดคนที่จะเป็นโสดีก็คือจะต้องทำกรรมฐานให้ได้สามข้อได้แก่ระลึกชาติได้เห็นกฎแห่งกรรมและเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ ถ้าท่านปฏิบัติอย่างตั้งใจรับรองว่าท่านผ่านเกณฑ์สามข้อนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านกันแล้วกันว่าจะทำตามที่ผมแนะนำได้หรือไม่ ผมคิดว่าได้ครับงั้นผมขอเข้ากรรมฐานที่วัดท่านเจ็ดวัน เอแล้วโยมคนนั้นแกจะอยู่ยังไงครับถ้าผมไม่อยู่แกก็คงลำบากแน่พวกเด็กวัดก็เอาเรื่องเอาราวไม่ได้ ขืนปล่อยไว้กับเด็กวัดแกคงจะอดตายเสียก่อน นี่ผมจะทำยังไงดี ไม่ยากหรอกท่าน พามาที่นี่แล้วผมจะฝากสำนักชีให้ ถ้าอย่างนั้นผมก็พามาฝากที่สำนักชีโดยไม่ต้องเข้ากรรมฐานได้ไหมครับก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามีกิจนิมนต์แยะ ผู้อ่อนวัยกว่าถือโอกาสต่อรอง ท่านอย่าพูดเอาแต่ได้อย่างนั้นประเดี๋ยวญาติโยมเขาจะตำหนิติฉินเอาได้จริงไหมคุณหมอ ท่านถามคุณหมอคนเก่ง จริงครับ ผมว่าท่านน่าจะเชื่อที่หลวงพ่อท่านแนะนำ นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องกรรมฐานก็เป็นหน้าที่ของพระอยู่แล้วผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท่านจะต้องพูดบ่ายเบี่ยงถึงผมจะยังไม่เคยเข้ากรรมฐานแต่ผมก็มั่นใจว่ากรรมฐานจะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้ต้องขออภัยนะครับที่ผมพูดตรงๆ แหม หมอไม่เข้าข้างอาตมาเลยแบบนี้อาตมาเห็นจะต้องทำตามคำแนะนำของหลวงพี่ท่านแล้วล่ะ เฮ้อสมัยนี้ คนเนี่ยเป็นอะไรกันไปหมดแล้วประเดี๋ยวแม่ทิ้งลูกประเดี๋ยวลูกทิ้งแม่ผิดกับสมัยพุทธกาลนอกจากเขาจะไม่ทิ้งลูกแล้วยังแย่งกันเลี้ยงอีกอย่างเช่นท่านพากุละเศรษฐีแย่งกันเลี้ยงจนต้องไปให้พระราชาตัดสินว่าใครมีสิทธิ์เลี้ยงท่าน เรื่องราวเป็นยังไงคะหนูอยากทราบท่านกรุณาเล่าให้เราฟังได้ไหมคะ พยาบาลสาวเอ่ยขึ้น ได้แต่ต้องขออนุญาตท่านเจ้าของกุฏิก่อนอาตมามากวนท่านนานแล้วไม่รู้ท่านจะอนุญาตให้อยู่ต่อจนเล่าจบหรือเปล่า นิมนต์เลยไม่ต้องเกรงใจอาตมาเพราะถ้าเกรงใจท่านก็คงไม่นั่งนานถึงป่านนี้หรอกจริงไหม แหมหลวงพี่นี่เล่นหยอกแรงๆแบบนี้ผมชักอายโยมเขาเหมือนกันเห็นจะต้องลากลับเสียทีท่านขยับกายเหมือนจะลุกหากท่านพระครูท้วงว่า อย่าเพิ่งกลับสิญาติโยมเขาคงอยากฟังเรื่องของท่านภากุละ เล่าให้เขาฟังหน่อย ไหนใครไม่อยากฟังยกมือขึ้น ไม่มีผู้ใดยกมือแม้แต่คนเดียวสมภารวัดป่ามะม่วงจึงสรุปว่า เห็นไหม ไม่มีใครยกมือเลยแสดงว่าเขาอยากฟังท่านเล่านิมนต์เล่าได้ พระครูเอื้อนจึงเล่าว่า ในสมัยพุทธกาลเศรษฐีเมืองโกสัมพีมีบุตรชายยังเป็นเด็กทารก วันหนึ่งพี่เลี้ยงก็พามาอาบน้ำที่แม่น้ำยมุนาขณะกำลังอาบน้ำให้ก็ทำให้เด็กลื่นหลุดมือหายไปในแม่น้ำปลาใหญ่ฮุบเด็กเอาไว้แล้วก็กลืนลงไปในท้อง ต่อมาปลาตัวนี้ก็ถูกจับได้ในแม่น้ำคงคาเมืองพาราณสีและถูกนำไปขายให้ภรรยาเศรษฐีเมืองพาราณสี ภรรยาเศรษฐีผ่าท้องปลาเห็นเด็กทารกอยู่ในนั้นและยังไม่ตายจึงนำไปเลี้ยงเป็นบุตร ต่อมาเรื่องก็เล่าลือกันไปไกลถึงโกสัมพี เศรษฐีกับภรรยาจึงพากันมายังเมืองพาราณสีเพื่อขอบุตรคืนเศรษฐีเมืองพาราณสีไม่ยอมคืนให้จึงเกิดฟ้องร้องกันขึ้น พระราชาทรงตัดสินให้เด็กนั้นเป็นลูกของสองตระกูลให้อยู่ตระกูลละหกเดือนสลับกันไปเด็กนั้นจึงได้ชื่อว่าภากุละแปลว่าคนสองตระกูล หรือผู้ที่สองตระกูลเลี้ยง เศรษฐีสองตระกูลต่างก็พากันเลี้ยงดูประคบประงมท่านเป็นอย่างดี ไม่เห็นจะเอาท่านไปทิ้งเหมือนคนสมัยนี้เลยจริงไหมโยม ก็ท่านเป็นคนมีบุญใครๆก็อยากเลี้ยง สตรีสูงอายุผู้หนึ่งพูดขึ้นอุตส่าห์นั่งฟังมานานเพิ่งจะได้โอกาสพูด ถ้าท่านไม่มีบุญก็คงตายตั้งแต่อยู่ในท้องปลาตัวนั้นแล้ว บุรุษสูงอายุถือโอกาสพูดบ้างเพราะฟังพระและคนหนุ่มคนสาวพูดกันมานานแล้ว ท่านพระครูจึงถามศัลยแพทย์คนเก่งว่า ทำไมท่านถึงไม่ตายคุณหมอรู้ไหม เพราะท่านเป็นคนมีบุญอย่างที่คุณลุงนั้นว่าแต่บุญในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะครับหลวงพ่อเพราะไม่ได้หมายถึงบุญธรรมดาที่อย่างเราเราเข้าใจแต่หมายถึงบุญบารมี ที่ท่านได้สะสมอบรมมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติและก็มาเต็มบริบูรณ์ในชาตินี้คือท่านจะต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้เท่ากับว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของท่านท่านจะไม่ตายก่อนที่จะสำเร็จเป็นอรหันต์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระครูเอื้อนจึงถือโอกาสเสริมว่า อาตมาจึงตั้งเป็นสูตรว่า คนมีบุญถูกไฟไม่ไหม้น้ำไหลไม่จมลมพัดไม่ปลิวยามหิวไม่อด เหมือนท่านพระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วงที่รถคว่ำคอหักไม่ยักกะม้วยมอน ท่านถือโอกาสล้อเลียนท่านเจ้าของกุฏิ ท่านไม่ต้องมายกยอปอปั้นผมถึงขนาดนั้นหรอกยังไงยังไงผมก็ไม่นิมนต์ฉันมื้อเย็นที่วัดนี้ ท่านพระครูสัพพยอกบ้าง เรื่องท่านพากุละน่าจะยังไม่จบนะครับนิมนต์ท่านเล่าต่อ ศัลยแพทย์อีกคนพูดขึ้นเพราะว่าอยากจะฟังต่อ ตกลง อาตมาจะเล่าต่อ พระครูเอื้อนรับคำแล้วจึงเล่าต่อว่า ท่านพากุละก็ครองฆราวาสวิสัยอยู่จนอายุแปดสิบปีด้วยความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าเป็นบุตรเศรษฐีถึงสองตระกูล ต่อมาได้ฟังพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา จึงมีความเลื่อมใส จึงละฆราวาสเพศวิสัยออกบวชเป็นบรรพชิต ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่เจ็ดวันจึงบรรลุพระอรหันต์ และได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นเอตทัคคะในทางที่เป็นผู้มีอาพาธน้อยคือสุขภาพดี ท่านครองเพศบรรพชิตอยู่อีกแปดสิบปีจึงปรินิพพาน รวมอายุท่านได้หนึ่งร้อยหกสิบปีเป็นผู้ที่อายุยืนที่สุดในโลกเพราะอาตมายังไม่เคยได้ยินว่ามีใครอายุยืนกว่าท่าน ทำไมท่านถึงอายุยืนคุณหมอรู้ไหม ท่านพระครูถามหนุ่มผู้ปราดเปรื่องเพราะท่านรู้ว่านอกจากบุคคลผู้นี้แล้วไม่มีผู้ใดในกุฏิที่จะตอบคำถามของท่านได้ ก็พอทราบครับคือผมได้ศึกษาประวัติของท่านมาอย่างดี คนเราต้องเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาตินะครับหลวงพ่อแล้วการที่ท่านบำเพ็ญบารมีจนมาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มิได้หมายความว่าท่านใช้ความเพียรพยายามเฉพาะในชาตินี้เท่านั้น ความจริงท่านบำเพ็ญมานานนับเป็นกับกับ หรือนับเป็นพุทธันดรเช่น ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสีท่านพากุละเกิดเป็นพราหมณ์และต่อมาบวชเป็นฤาษีได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระอโนมทัสสีพุทธเจ้าจึงถวายตัวเป็นสาวกของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงประชวรพระอุทรก็ได้เยียวยารักษาพระองค์จากนั้นก็ตายไปเกิดในพรหมโลก ครั้นถึงสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ท่านพากุละก็มาเกิดเป็นผู้ครองเรือนอยู่ที่เมืองหังสวตี ได้ยินพระรูปหนึ่งประกาศว่าท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีที่สุดท่านก็ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ท่านได้รับพรเช่นพระรูปนั้นในชาติหน้าครั้นถึงสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ท่านพากุละได้เกิดในเมืองพันตุมตีและก็ถือเพศเป็นฤาษีเมื่อได้พบกับพระวิปัสสีพุทธเจ้าพระองค์ทรงประกาศแต่งตั้งให้ท่านเป็นหมอยาทำการรักษาพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งอาพาธด้วยโรคตินนะปุพพกะ เป็นยังไงครับโรคนี้บุรุษผู้สูงอายุถามขึ้น ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันภาษาบาลีเขาใช้คำว่า ตินนะปุพพกะโรค ตินนะแปลว่าหญ้า ปุพพกะแปลว่าดอกไม้สงสัยโรคแพ้ดอกหญ้าซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่าโรคภูมิแพ้ ผมอธิบายอย่างนี้ ถูกไหมครับหลวงพ่อเขาถามท่านพระครู คงไม่ผิดกระมังอาตมาก็ไม่ใช่หมอเสียด้วยสิ ท่านออกตัว แล้วยังไงอีกคะ พยาบาลสาวถามหมอหนุ่มจึงเล่าต่อไปว่า ต่อมาในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ท่านพากุละก็ได้ทำการปฏิสังขรณ์วิหารเก่าหลังหนึ่งและก็ทำเป็นสถานพยาบาลภิกษุอาพาธ ท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องการรักษาสุขภาพให้ผู้อื่นมาหลายกับ อานิสงส์นั้นจึงทำให้ท่านมีสุขภาพดีและก็อายุยืนเมื่อท่านอายุหนึ่งร้อยหกสิบปีเพื่อนของท่านคนหนึ่งชื่ออเจละกัสสปะได้มาเยี่ยมท่านที่เวรุวนารามเมืองราชคฤห์ ท่านพากุละก็ได้เล่าประสบการณ์การเป็นภิกษุในช่วงแปดสิบปีของท่านให้อเจละกัสสปะฟังอเจละกัสสปะเกิดความเลื่อมใสจึงขอบวชกับท่านหลังจากที่ท่านบวชได้ไม่นานพระอเจละกัสสปะก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านพากุละก็ปรินิพพาน เก่งมากคุณหมอเก่งมาก อาตมาขอชื่นชมเสียดายที่อาตมาเป็นพระเลยตบมือให้คุณหมอไม่ได้ ท่านเจ้าของกุฏิแสดงความชื่นชมศัลยแพทย์หนุ่ม อาตมาก็ขอชื่นชมด้วยอีกคน โยมเก่งมาก เก่งกว่าอาตมาเสียอีก พระครูเอื้อนชมบ้าง จากนั้นจึงกล่าวคำอำลา หลวงพี่ ผมเห็นจะต้องกราบลา พรุ่งนี้ผมจะมาเข้ากรรมฐานแล้วก็พาโยมคนนั้นมาฝากไว้ที่สำนักชีชั่วคราว หรือเกิดหลวงพี่เมตตาจะให้อยู่ถาวรก็ไม่ว่า เอาล่ะ เรื่องนั้นค่อยว่ากัน แล้วท่านจะมายังไงล่ะ ผมมารถประจำทางครับ แล้วพรุ่งนี้จะมายังไง จะพาโยมเขามารถประจำทางหรือ คงไม่ไหวหรอกครับ แกคงเดินไม่ไหว เพราะต้องเดินมาขึ้นรถที่หน้าตลาด สงสัยว่าจะต้องเหมารถมา ไม่ต้องเหมา พรุ่งนี้ผมจะให้เจ้าสมชายขับรถไปรับ เขาไปถูกหรือครับ คงไม่ถูก แต่ผมจะให้เจ้าแดงไปด้วย เจ้าคนนี้เขารู้ทาง ท่านอย่ากังวล เอาไว้เป็นธุระของผมเอง พรุ่งนี้หลังเพลผมจะส่งรถไปรับนะ ขอบพระคุณหลวงพี่มากครับ ผมไม่รู้สึกผิดหวังเลยที่อุตส่าห์ดั้นด้นมาขอความช่วยเหลือ หลวงพี่เมตตาผมมาก ภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าพูดเสียงเครือเพราะความปีติ ท่านกราบสมภารวัดป่ามะม่วงสามครั้ง และจึงลุกออกไป คุณหมอ รู้ไหมว่าทำไมโยมคนนั้นถึงได้เอาแม่มาทิ้งไว้กับท่านพระครูรูปนี้ ท่านถามหมอผ่าตัดผู้เก่งกาจปราดเปรื่อง ผมคิดว่าเป็นเรื่องของวัฏจักรชีวิตครับหลวงพ่อ คือคนเราต้องเวียนว่ายตายเกิดกันหลายกับหลายกัน อาจเป็นไปได้ว่าชาติก่อนๆ ท่านพระครูอาจเกิดเป็นลูกของผู้หญิงคนนั้น แล้วท่านก็เอาแม่ไปทิ้งให้กับผู้ชายคนนั้นเลี้ยง มาชาตินี้ผู้ชายคนนั้นคงเกิดเป็นลูกของผู้หญิงคนนั้น เลยเอาแม่มาทิ้งไว้ให้ท่านเลี้ยง เป็นการใช้เวรใช้กรรมกัน มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับหลวงพ่อ แหม คุณหมอคิดแบบเดียวกับอาตมาเลย แต่อาตมาคิดว่าเมื่อท่านมาเข้ากรรมฐาน ท่านก็จะพบทางออกที่ดี คือน้องสาวของผู้ชายคนนั้นจะมาตามหาแม่ที่วัดนี้ แล้วเขาก็จะเอาแม่กลับไปเลี้ยงดู ผู้ชายคนนั้นเอาแม่มาทิ้ง โดยไม่ให้น้องสาวรู้ เมื่อเอาแม่ไปเลี้ยง คนเป็นน้องสาวก็จะเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงาน ส่วนพี่ชายก็จะเสื่อมลงเสื่อมลง เพราะทำไม่ดีไว้กับพ่อแม่มากเหลือเกินโปรดติดตามธรรมนิยายอัตตชีวประวัติหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดในคลิปต่อไป